IRINN Day by Day สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่แวะมาเจอกันอีกเช้านะคะ บางทีเช้าที่ไม่สมบูรณ์แบบก็ซ่อนความงดงามเอาไว้ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกมองมันยังไง และนี่คือเรื่องราวของเช้าหนึ่งวันที่ความคิดเล็กๆ เปลี่ยนทั้งบรรยากาศไปได้หมดเลยค่ะ เธอคือมินตราค่ะ ผู้หญิงธรรมดาที่ใครๆรอบตัวมักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เธอมีรอยยิ้มที่ทำให้บรรยากาศรอบๆสดใสขึ้นเสมอ ไม่ว่าจะเจอเรื่องราวใดที่คนอื่นอาจหงุดหงิด มินตรากลับหามุมเล็กๆให้หัวใจได้ผ่อนคลาย บางทีก็เป็นคำพูดขำๆที่เธอชอบปล่อยให้เพื่อนร่วมงานหัวเราะ บางทีก็เป็นเพียงสายตาอบอุ่นที่ทำให้คนข้างบ้านรู้สึกเหมือนมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆ เธอไม่ได้สมบูรณ์แบบหรอกค่ะ ไม่ได้มีชีวิตที่ราบรื่นในทุกๆวัน แต่สิ่งที่เธอมีคือมุมมองในแง่บวกของเธอค่ะ วิธีที่เลือกจะเห็นความงามเล็กๆในสิ่งธรรมดาทั่วไป และด้วยเหตุนี้เอง ใครๆก็มักบอกว่าอยู่ใกล้มินตราแล้วสบายใจดีจังเลย เช้าวันนั้น ท้องฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตก แต่แทนที่จะบ่นว่าเช้าอึมครึม มินตรากลับยิ้มเบาๆ เมื่อสายลมเย็นๆพัดกลิ่นหอมของดอกโมกจากหน้าบ้านลอยเข้ามา เธอคิดในใจว่า ครึ้มๆแบบนี้ก็ดีนะ อย่างน้อยก็ดีกว่าแดดร้อนจ้าแสบผิวละกัน อีกอย่างยังมีลมเย็นๆพัดกลิ่นหอมๆเข้ามาอีก อากาศแบบนี้มินตราชอบสุดๆเลย เหมือนได้เติมพลังให้เธอก่อนออกไปทำงานนอกบ้านเลยล่ะ มินตราไปถึงป้ายรถเมล์เหมือนปกติทุกวัน ท้องฟ้ายังครึ้ม ลมยังพัดเย็น แต่บรรยากาศรอบป้ายรถเมล์กลับตึงเครียด ผู้คนเต็มไปด้วยความรีบเร่ง เสียงบ่นดังแข่งกับเสียงเครื่องยนต์รถที่แล่นผ่านไปมาสายแล้วสายเล่า ชายวัยทำงานขมวดคิ้วแน่น หญิงสูงวัยถอนหายใจเฮือกใหญ่เป็นระยะ เด็กนักศึกษากระสับกระส่าย มองนาฬิกาแล้วก็ตีหน้าเครียด ในท่ามกลางเสียงบ่นเหล่านั้น มินตรายืนเงียบๆ เธอหยิบหูฟังเก่าๆออกมา กดเปิดเพลย์ลิสต์ที่ไม่ได้ฟังมานาน เสียงดนตรีแผ่วเบาลอยเข้ามาในหู ทันทีที่ทำนองแรกดังขึ้น ความทรงจำวัยมัธยมก็แวบเข้ามา ภาพเพื่อนสนิทที่เคยร้องเพลงนี้ด้วยกัน เสียงหัวเราะใสๆของวันนั้นยังคงชัดเจน รอยยิ้มจึงค่อยๆปรากฏบนใบหน้าเธออย่างเป็นธรรมชาติ ในขณะที่คนรอบข้างมองเห็นเพียงการรอที่น่าเบื่อ สำหรับมินตรา มันกลับกลายเป็นเวลาสั้นๆ ที่ได้เจอเพื่อนเก่าในความทรงจำ เธอไม่ได้รู้สึกว่าเสียดายเวลาเลยแม้แต่น้อย ตรงกันข้าม หัวใจเธอกลับอบอุ่นขึ้นด้วยซ้ำ หลังจากฝ่ารถติดและรอรถเมล์อยู่นาน มินตราก็เดินเข้าร้านกาแฟเล็กๆข้างออฟฟิศเหมือนทุกวัน เธอสั่งลาเต้เย็นแก้วโปรด แล้วเลือกที่นั่งริมหน้าต่าง ไม่กี่นาทีต่อมา บาริสต้าหน้าใหม่ยกแก้วมาเสิร์ฟให้ แต่พอเธอจิบคำแรกก็ขม จนรู้ทันทีว่าเป็นเอสเปรสโซ่เพียวๆ ไม่ใช่ลาเต้ที่เธอสั่ง เธอไม่ได้รีบเรียกให้ทำให้ใหม่ แต่เลือกจะนั่งจิบไปเรื่อยๆ เพราะถึงจะไม่ใช่สิ่งที่อยากได้ แต่ก็เป็นรสชาติใหม่ที่ทำให้เช้าวันนี้ต่างออกไป เมื่อบาริสต้าเห็นเข้าก็ตกใจ รีบเข้ามาขอโทษแทบไม่ทัน มินตรากลับยิ้มและบอกแค่ว่า ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ขอเข้มๆแบบนี้ก็โอเคเหมือนกัน เพียงประโยคสั้นๆ แต่ทำให้เด็กหนุ่มยิ้มออกจากใจ บรรยากาศในร้านที่อึมครึมเพราะความผิดพลาด กลับเบาลงในทันที บ่ายวันนั้น ท้องฟ้าที่ครึ้มมาตลอดตั้งแต่เช้า ในที่สุดก็ปลดปล่อยสายฝนลงมาอย่างไม่ทันให้ใครตั้งตัว เสียงเม็ดฝนกระทบหลังคาและพื้นถนน ดังเป็นจังหวะต่อเนื่อง ผู้คนที่เพิ่งออกจากตึกต่างรีบวิ่งหาที่หลบฝนด้วยท่าทีลนลาน บางคนถอนหายใจแรง บางคนก็บ่นเสียงดังว่าอยากให้ฝนหยุดเสียที มินตรายืนอยู่ใต้กันสาดเดียวกันกับคนเหล่านั้น เธอเองก็เปียกปลายเสื้อไปบ้าง แต่แทนที่จะทำหน้าไม่พอใจเหมือนใครๆ เธอกลับยืนนิ่ง มองสายฝนที่โปรยลงมาด้วยรอยยิ้มเล็กๆ สำหรับเธอ ฝนไม่ใช่อุปสรรค แต่กลับเป็นความสุขอย่างหนึ่ง บรรยากาศเย็นสบายในวันที่ไร้แดดแรงทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายกว่าปกติ เสียงฝนที่ตกถี่ๆกลายเป็นเหมือนเสียงดนตรีที่จะกล่อมหัวใจให้สงบ และเมื่อคิดไปถึงคืนนี้ เธอก็ยิ่งยิ้มกว้างขึ้น เพราะแน่ใจว่าเสียงฝนจะช่วยให้เธอหลับสนิท อบอุ่น และสบายกว่าคืนไหนๆ เพื่อนร่วมงานที่ยืนบ่นอยู่ไม่ห่าง เหลือบมองเธอด้วยความแปลกใจ ก่อนจะหลุดหัวเราะออกมาเบาๆ เหมือนอดไม่ได้ที่จะถามขึ้นว่า นี่เธออยากให้ฝนตกทั้งคืนเลยหรือไงเนี่ย มินตราไม่ได้ตอบอะไร เพียงแต่ยิ้มตาหยีๆ เหมือนเด็กที่กำลังได้ของเล่นถูกใจ และรอยยิ้มนั่นเองที่ทำให้เสียงบ่นรอบๆ ค่อยๆเงียบลง เหลือไว้เพียงบรรยากาศอบอุ่นแปลกๆใต้กันสาด ที่เหมือนฝนกำลังทำหน้าที่มอบความสุขเล็กๆ ให้กับใครหลายคนโดยไม่ตั้งใจ เย็นนั้น ฝนยังคงตกพรำๆ ไม่หนักเหมือนตอนกลางวัน แต่ก็พอให้ถนนเปียกฉ่ำและทิ้งละอองเย็นๆไว้ทั่วอากาศ มินตราก้าวเดินออกจากที่ทำงานด้วยก้าวที่ไม่รีบเร่งนัก ปลายผมกับแขนเสื้อเปียกน้ำเล็กน้อย เธอยิ้มบางๆอย่างชอบใจ ราวกับกำลังได้เล่นน้ำฝนเลยทีเดียว เธอเงยหน้ามองท้องฟ้าสีเทา แล้วหลับตารับละอองฝนเบาๆที่พัดมากับลม เหมือนโลกทั้งใบกำลังหยอกล้อเธอด้วยความอ่อนโยน พอกลับถึงบ้าน มินตรารีบอาบน้ำชำระความเหนื่อยล้า เมื่อก้าวออกมาจากห้องน้ำ ลมเย็นก็พัดกลิ่นหอมจางๆของดอกโมกจากหน้าบ้านเข้ามาในห้อง กลิ่นหอมๆผสมกับไอฝน ทำให้เธอเผลอสูดหายใจลึกๆอย่างพอใจ ในความเงียบสงบของเย็นวันฝนพรำ หัวใจของเธอก็เต็มไปด้วยความสุขเล็กๆที่ไม่ต้องมีเหตุผลอะไรมากมายเลย เพียงแค่ได้เปียกฝนนิดหน่อย ได้อาบน้ำอุ่นๆ และมีลมเย็นๆ พากลิ่นหอมๆของดอกไม้เข้ามา เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้วันธรรมดาวันหนึ่ง กลายเป็นวันที่มีรอยยิ้มติดอยู่ในความทรงจำ บางทีความสุขอาจไม่ใช่เรื่องราวใหญ่โตอะไร แต่อยู่ในละอองฝนที่โปรยเบาๆอยู่ข้างนอกหน้าต่าง อยู่ในกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ที่ลอยมากับสายลม หรือแค่รอยยิ้มเล็กๆที่เรามอบให้กับตัวเอง ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้ และแบ่งช่วงเวลานี้ร่วมกันนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆค่ะ